ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องนักกู้พันใหม่นะครับ ตอนนี้เราจะมาเตือนข้อระวังนะครับ ในการขอสินเชื่อ SCB Easy โดยโอนเข้าบัญชีผ่านบริการดีจัง เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ SCB Easy กันก่อนนะครับ เข้าไปที่หน้าธุรกรรมของฉันนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเข้าไปที่หน้าบัญชีนะครับ สแกนลายนิ้วมือเข้าไป เสร็จแล้วเราจะเลือกบัตรที่เราจะมาดูใช้งานนะครับ ก็คือ SCB Platinum นะครับ เลือกเป็นบริการอื่นๆนะครับ เป็นดีจังโอนเงินเข้าบัญชี เสร็จแล้วให้เราใส่ยอดนะครับ ที่เราจะกู้ในที่นี้จะกรอกเป็น 10,000 ถ้าเราเลือกแบ่งชำระรายเดือนนะครับ เราก็จะมีระยะให้เลือก 4 เดือน 6 เดือน 8 เดือน 10 เดือน ก็สามารถคลิกดูได้ ซึ่งผมได้ทำการสรุปเป็นตารางให้แล้วนะครับ ในตอนที่แล้ว ทีนี้สำหรับบัตรเครดิตเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกเพิ่มเติมนะครับ เป็นขั้นต่ำหรือเต็มจำนวนตรงนี้ เราก็กรอกยอดเป็น 10,000 เหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่เหมือนกับบัตรกดเงินสด มันจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นอัตราดอกเบี้ย 16% นะครับ แบบลดต้นลดดอก แต่จริงๆ คือมันมีค่าธรรมเนียมแฝงนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ก็คือจะมีค่าธรรมเนียมบัตร 3% แล้วคิดแวตอีก 7% กลายเป็นว่าในเดือนแรกนะครับ หลังจากบิลแรกมาเราจะเสียค่าธรรมเนียม 3.21% นะครับ หรือ 10,000 ก็จะเสียค่าแวตและค่าธรรมเนียมนะครับ 321 บาท ก่อนที่จะได้อัตราดอกเบี้ยที่ 16% ต่อปีแบบลดต้นลดดอกนะครับ เมื่อเรามาคำนวณระยะเวลาในการเทียบกันแล้วนะครับ คือแทบจะไม่มีความแตกต่างกันในการ อันนี้มันจะมีประโยชน์กับเราในกรณีที่เราทำเรื่องขอกู้ไว้ 10 เดือน แต่เราเปลี่ยนใจอยากปิดสินเชื่อก่อน ภายใน 7 เดือนเนี่ย เราก็สามารถทำได้ แต่เมื่อทำการเปรียบเทียบกับ 3.21% ที่เราจ่ายณตอนต้นนะครับ เช่นเรา 10 เดือนเราปิดเดือนที่ 6 เราก็จะต้องเสียอยู่ประมาณ 6-7% นะครับ ซึ่งไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ ก็อันนี้ผมให้ดูเป็นข้อควรระวังแล้วกัน ว่าถ้าเราเลือกตรงนี้เนี่ย มันจะมีค่าแวต ค่าธรรมเนียมและแวตเนี่ยคือ 321 บาทในการกู้ 10,000 แต่ถ้าเลือกอันนู้นเราจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ผ่อนตามตารางที่เขาให้มา อาจจะมีค่าอากรสแตมป์ 0.05% หรือ 5 บาทประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็มีเหมือนกัน หากเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็กดติดตาม Subscribe หรือบริจาคมาได้ที่ช่องทางเลขที่บัญชีท้ายคลิป สามารถแอดไลน์แล้วผมจะส่ง QR Code ไปให้ขอบคุณครับ
คำเตือน ในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่แอดนักกู้พันใหม่